ใครที่มาเที่ยวพัทยานะคะแล้วอยากหาร้านอาหารทะเลพื้นบ้านทานแบบสดๆเป็นๆจากชาวประมงพื้นบ้านพัทยาแบบแท้ๆจะบอกว่าที่ร้านนี้นะคะเขาออกเรือหาวัตถุดิบซีฟู้ดกันตั้งแต่ตี 3ใครที่ชอบกินซีฟู้ดสดๆเป็นๆทั้งกุ้งหอยปูปลาผัดเผ็ดปลาฉลามกั้งหรือหอยกระจงโดงจอยแนะนำนะคะให้มาที่ร้านนี้เลยและที่สำคัญนะคะ ราคาอาหารเขาไม่แรงด้วย จะบอกว่าที่ร้านนี้นะคะคนยังไม่ค่อยรู้จักกันมากเท่าไหร่เป็นร้านอาหารที่ต้องขับรถเข้ามาในซอยหลืบหน่อยใครที่ตามจอยมาแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนอาหารแต่ละอย่างของเขานะคะเสิร์ฟมาแบบสดจริงๆเพราะพี่เจ้าของร้านนะคะเขาไปงมหาวัตถุดิบซีฟู้ดเองจากทะเลเลยจ้ามาจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่ร้านครัวแจ่มปูเป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านสดจากเรือ บรรยากาศร้านนะคะ จะเป็นแบบบ้านๆมีทั้งโซนด้านนอกและห้องแอร์มีเมนูแนะนำให้เลือกทานหลากหลายเลยค่ะเมนูที่จอยสั่งนะคะ จะเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวน้ำแกงส้มของเขานะคะ จะมีความเปรี้ยวหวานเข้มข้นมากๆใครที่อยากกินปูม้าเนื้อแน่นหวานฉ่ำนะคะ ต้องโดนเลย จะบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะคะแซ่บมากเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแบบเผ็ดๆซี้ดซ้าดเลยอะและกั้งกระดานเนื้อขาวๆแน่นๆและเนื้อของกั้งนะคะลุ่ยออกง่ายมากๆทำให้รู้เลยอะว่าของที่ร้านเขาสดจริง ส่วนจานนี้นะคะ จะเป็นหมึกหอมย่างเนื้อหมึกเหนียวนุ่มกรุบสุดๆจะบอกว่าที่ร้านเขานะคะ มีเมนูแกงป่าเห็ดโคนด้วยและยำหอยจงดงหรือเรียกอีกอย่างนะคะ จะเป็นหอยโข่งทะเลเนื้อหอยจงดงนะคะ มันจะมีความหนึบๆน้ำยำเปรี้ยวเค็มเผ็ดแซ่บแบบครบรสและเมนูนี้นะคะ จะเป็นยำปูม้าเนื้อหวานๆสดๆเนื้อปูนะคะ เสิร์ฟมาแบบหวานเจี๊ยบใครที่มาร้านนี้นะคะจะอยากให้ลองเมนูผัดเผ็ดฉลามแล้วก็เมนูเนื้อกั้งกระดานทอดกระเทียมเนื้อกั้งแน่นๆมีกลิ่นหอมของกระเทียมและพริกไทยจอยชอบเลยอ่ะจานนี้ และเมนูกระเบนทอดกรอบเมนูนี้นะคะจอยเพิ่งเคยได้ลองกินครั้งแรกเลย และเมนูปูนิ่มทอดกระเทียมนะคะ ปูเน้นๆจานนี้เขาเสิร์ฟปูนิ่มมาแบบของแท้นะคะ กินได้แบบเต็มคำและกินได้ทั้งตัวเลย ส่วนจานนี้นะคะ จะเป็นเมนูไข่เจียวปู กินกับซอสพริกและข้าวสวยร้อนๆฟินสุดๆมาค่ะใครที่อยากตามจะมากินอาหารทะเลพื้นบ้านสดๆเป็นๆแบบนี้ ตามจะมาได้เลยที่ร้านครัวแจ่มปูเป็น ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10โมงเช้าจนถึง4ทุ่มนะจ๊ะบ๊ายบาย